เอาล่ะสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเปิดตู้กาชากันนะวันนี้ตู้กาชาใหม่เข้ามาแล้วนะครับกับการฉลองครบรอบ10ปีครึ่งหลังนะครับเป็นตู้จากซีรีส์สงครามเลือดพันปีนะจะเป็นอุคิเกะเลนจิแล้วก็อิชิดะนะครับหลายคนรอร่างนี้กันมากนะเป็นร่างที่แบบ พิเศษเลยนะเพราะว่าคนที่ตามจากมังงะเนี่ยจะไม่ได้เห็นร่างนี้นะครับจะมาอีกทีก็คือในอนิเมะเลยเนาะผมทำสรุปภาพรวมไว้แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับอยากรู้ข้อมูลตัวละครว่าทำอะไรได้บ้างย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับว่า3คนนี้มีทำอะไรได้บ้างมันตอบโจทย์กับ ID เพื่อนๆหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้เราจะได้ใครไปบ้าง <laughs> ขอให้ออกเถอะนะขอให้ออกเถอะมา step ที่1ขอได้ลุ้นหน่อย ขอลุ้นหน่อย ออกเลยได้ไหมจะได้สบายตัว
貴様を倒し、黒崎一護に倒して私は行く。
ไม่ใช่แล้วอะ <laughs> โรเบิร์ตนะครับได้โรเบิร์ตมานะได้เฮียแกมาเพิ่ม มีเพิ่มไหม เบิ้ลหรือเปล่า ปึ๊บ เงียบกิ๊บ อย่างไรได้โรเบิร์ตมานะอ่ะ step ที่2ป่ะ แบบนี้แย่เลย <laughs> แบบนี้แย่เลยนะเงียบกิ๊บเลยนะ step ที่3วันนี้ energy ผมอาจจะน้อยๆหน่อยนะ เงียบกิ๊บ เงียบ2แล้วนะ ไม่ชอบเลยไอ้เงียบกิ๊บเนี่ยชอบแบบลุ้นๆนะขอลุ้นหน่อยได้ไหม step ที่4โอ้โห fake ไหม อ่ะได้ fake เป็น
これが僕の
โอ้อิชิดะครับ
覚悟だ。
ในรอบ หลายตู้นะสลับตัวละคร meta PVP เนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มาใช่ป่ะไอ้พวก นักเลวานหรือว่าจะเป็นมิลาโลนเนี่ยไม่เคยออกให้ผมเลยนะนักเลวานไปออกตู้แยกนะไปออกตู้ rerun นะครับไปออก rerun อีกทีหนึ่งเอ้ยหรือตู้แยกวะน่าจะตู้แยกมั้งนะครับส่วน มิลาโลนนี่ยังไม่ออกเลยนะไอ้พวกตัว meta PVP หลังๆออกให้ผมยากมาก ครั้งนี้ ได้อิชิดะมาแต่ อย่าจบแค่คนเดียว ขอ อุคิทเกะด้วยจะดีมาก <laughs> อุคิทเกะนี่ก็พิเศษเหมือนกันนะเพราะว่า ไม่คาดคิดนะว่าจะมี ไม่ใช่ว่าคำไม่ใช่คำว่าไม่คาดคิดอะใช้คำว่าผมลืมไปแล้วว่ามันจะมีร่างนี้ <laughs> ไอ้ร่างที่แบบเนี่ยมีท่านมิมิฮาชิอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยผมจำถ้าเกิดเรียกชื่อผิดขออภัยด้วยนะจำชื่อไม่ได้ไอ้มือของเลโออะครับ อ่ะไปกันต่อ step ที่5ตามที่บอกนะครับวันนี้พลังงานอาจน้อยหน่อย <laughs> พอดีเหนื่อยๆด้วยนะต้องขออภัยด้วยนะครับ มาเลยปะ
荘王の名は伊達じゃねえんだよ。
โอ้ย เอ้าเลนจิ2ตัวนะเมื่อกี้ผมไปจำไปตัวอื่น <laughs> 5 step 2ตัวแล้วโอ้โหยอดเยี่ยม อูคิมาด้วยไหม มันจะสวยมากถ้าอูคิมาใน step นี้ มันจะสวยสุดๆไปเลย สวยให้พี่หน่อยน้อง ไม่สวยแต่ก็สวยแล้ว <laughs> ไม่สวยที่สุดแต่ก็สวยแล้วจริงๆเนี่ย5 step หยุดตรงเนี้ยคุ้มโคตรละนะคุ้มละนะแต่ว่า เราตั้งงบไว้นะครับแล้วเราอยากได้อุคิด้วยนะเราจะไปให้สุดกับอุคิมา อ้าวค้างเลยเหรอ ใจคอไม่ดีเลย เหมือนมันบอกว่าหนีไปอ่ะ เอ้ยเกมค้าง มาแล้ว โอ้โห เฟกไหมอ่ะ อย่าหลอกให้ดีใจเฉยๆ อย่าทำกันอย่างนี้เฟกด้วยเฟกด้วยโอ้โห บินมา2แล้วแสงดาวหลัวๆวันนี้คือแบบโอ้โห เศร้าตลอดนะ step ที่8ไม่กินเรียบนะ5 step อะ ผมว่ากินเรียบว่ะดูทรงอะ โอ้โหไปเร็วมาก6 ถึง 8ไปเร็วมากกินเรียบเลยเหรอ อย่ากินเรียบดิ step ที่9บินมา3แบบนี้ fake แบบนี้ ใช่เถอะ
これが僕の
อิชิดะอีกตัว
覚悟だ。
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเป็นอุคินี่จะหล่อมากนะเป็นอุคินี่จะหล่อมาก นะ step ที่10อุคิทเกะ ฉันเลือกนาย ฉันเลือกนายแล้วอุคิเกะ ให้เลย ประทานพรให้หน่อย
荘王の名は
เลนจิ
伊達じゃねえんだよ。
นี่มันกาชาคู่กัด กาชาคู่กัด เบิ้ล เบิ้ลที ไม่เบิ้ลเลยเหรอ เอาจริงๆ10 step นี้คุ้มแล้วนะทั้งเลนจิทั้งอิชิดะอย่างละ2เลยนะเว้ย อุคิ คุณอุคิตะเกะครับ ออกให้หน่อยครับ step ที่11นี่มือลั่นเลยนะเนี่ยออกให้หน่อยครับโอ้ยเงียบเลยครับ มาละเราไปกันต่อ15เลยก็ได้ปะ มา เพชรเหลือ 6,900 แล้ว น่าจะต่ำแล้วช่วงเนี้ยโอ้โห นานๆทีเพชรมาเหยียบเดี๋ยวเราต้องเจอตู้ Burn the Witch summer อีกนะ เราจะเอาไงกับชีวิตดีเนี่ย เราต้องเจอ summer อีก พูดอยู่ก็กดไปแล้วแล้วแม่งก็ แล้วมันก็เงียบกริบ โอ้โห ตัดสินใจผิดปะเนี่ย ตัดสินผิดชีวิตเปลี่ยนเนาะ14ไม่ทองล้วนได้ไหมอะ ดูทรงอะมันให้ทองล้วนอะ โอ้โหไม่น่าเพิ่ม ไม่น่าเพิ่ม ไป จบ15 step ถ้าออก จะยอดเยี่ยม
貴様を倒し、
โอ้ย
黒崎一護も倒し。
โรเบิร์ต สายควัน เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลหน่อยตัวนี้ไม่เบิ้ลเลย โอ้โห5ดาวออกน้อยมาก <laughs> ไม่น่าต่อเลยไม่น่าเพิ่มเลยอ่ะ เพิ่มอีกสักหนึ่ง <laughs> เพิ่งบอกอยู่ไม่น่าเพิ่มเลยแต่กดอีกสักหนึ่งอ่ะมา 6,000 ละเหลือ 6,000 จบปะ ช่วงนี้ โดนเยอะมากโอ้โหเงียบกิ๊บ โอ้5ดาวออกยากมากนะไม่การันตีออกยากเหลือเกิน อ่ะสรุปภาพรวม และนี่คือภาพรวมที่ได้รับนะครับทั้งหมด16 step นะครับ6ตัวละคร 5ดาวออกยากมากนะ ได้อย่างละ2นะข้อดีนะข้อดีมันได้อย่างละ2ถามว่าคุ้มไหม16 step ในมุมมองผมนะส่วนตัวผมนะผมว่า ก็ดีนะก็ดี แต่คือมันไม่ได้ตัวที่อยากได้อย่าง อุคิเกะนะครับถ้าได้อุคิเกะนี่คือยอดเยี่ยมนะครับเอาจริงๆผมมองว่า ผมถึง5เนี่ยคุ้มสุดละถ้าผมเปิดถึง5นะมันจะลดผมไป 2,200 นะผมจะคืนมาเป็น 8,200 8,000 8,300 8,300 8,400 ด้วยนะรวมกันเพราะว่า หลังจาก5ไปมัน 2,350 เนาะแต่ว่าเราไม่รู้อะเราไม่รู้ว่า มันจะใช้จ่ายเท่าไหร่อันนั้นคือสิ่งที่เราไม่รู้นะครับพอไม่รู้เราก็ต้อง ว่ายังไงเราก็ต้องวางงบใช่ไหมแล้วตอนนี้เกินงบแล้ว <laughs> จริงๆผมอยากหยุดตั้งแต่10แล้วนะเอาเข้าจริงอ่ะผมอยากหยุดตั้งแต่10แล้วแต่แบบ เห็นเป็นอุคิทาเกะด้วยนะเวอร์ชั่นที่ ชอบนะร่างนี้นะครับ skill 2เท่มากนะแต่ไม่ได้ ตัวที่เราอยากได้สุดๆนี้ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> นะแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้เจ็บใจนะครับเพราะว่ายังมีเลนจิกับอิชิดะมาให้ดีกว่าบางตู้ที่ผมโดนอ่ะบางตู้ที่แบบ15ดอกออก1นะอันนี้ยังออก อย่างละ2จริงๆผมอยากเอาโรเบิร์ต2ตัวกับเลนจิแล้วก็อิชิดะ4คนไปแลกเป็นอุคิ ได้จะดีมาก <laughs> แต่มันแลกไม่ได้ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆได้ใครกันบ้างนะครับบอกกันได้นะเปิดกันหรือเปล่านะครับดวงดีหรือเปล่าก็บอกกันได้นะครับก่อนจากกันฝากกันไปด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะนำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะส่วนคลิปรีวิวจะตามมาเร็วๆนี้นะครับไว้เจอกันอีกทีหนึ่งนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ